สวัสดี สิบปากว่าไม่เท่าตาเราเห็น สิบตาเห็นใช่จะเป็นเช่นมือจับ หากมือจับแค่คลำคลำทำลึกลับ ก็เหมือนกับ พูดอยู่ได้แต่ไม่ทำ นโยบายขายฝันมันจะเฟื่อง ก็ต้องทำให้เป็นเรื่องให้กันนำ อย่าร่ำไรขอให้เร่งลงมือทำ อย่ามัวหลงไปฟังคำพวกลีลา มีปากสักแต่พูดแต่ไม่คิด เรื่องจะถูกหรือผิดใช่ปัญหา ชอบถ่ายทอดเรื่องราวฟังเขามา ไม่กลั่นกรองใช้ปัญญาว่ากันไป ทุกๆเรื่องทุกข่าวคราวที่ฉาวฉาน ควรต้องมีการตรวจทานก่อนนำไข ควรตรวจสอบความเห็นความเป็นไป อย่าเอาแค่ความสะใจมันไม่ควร ชาติบ้านเมืองยามนี้มีแต่ร้อน ทั้งการอยู่กินนอนสะท้อนท่วน นักการเมืองในสภาต้องประมวล ปรับวิถีเลิกตีรวนควรไตร่ตรอง ทำการเมืองให้ใสให้สะอาด อย่าฉลาดขาดเฉลียวใช้สมอง ในสภากับความจริงต่างมุมมอง ความทุกข์ยากเรื่องปากท้องต้องแก้จริงครูเล็กลำปางวารกรออนไลน์ คนเราจะเป็นสุขเมื่อรู้จักพอดี ไม่มีใครได้อะไรตลอดไปหรือเสียอะไรตลอดไป ขอเพียงแค่รู้จักพอดีทุกคนจะเป็นสุขนะครับ